วันนี้ครับโค้ชจะมาบอกถึงเทคนิคเทคนิคหนึ่งครับที่จะทำให้คุณสร้างเพจได้ติดเร็วมากขึ้น แล้วก็สำเร็จเร็วมากขึ้นนะครับ ถ้าคุณอยากรู้คุณต้องดูคลิปคลิปนี้ครับ วิธีการที่โค้ชกำลังจะอธิบายในวันนี้ครับเป็นวิธีการที่ผมจะบอกให้คุณครับรู้ว่าทำเพจยังไงถึงติดเร็ว วิธีการง่ายๆเลยนะครับก็คือคุณจะต้องทุ่มเทให้มันอย่างเต็มที่ครับ หลักการนี้คือหลักการเอาใจใส่ดูแลให้เพจเหมือนกับลูกของเราเลยครับ เลี้ยงดูลูกเรายังไงแล้วก็เลี้ยงดูเพจแบบนั้นเลยครับ คุณต้องดูมันทุกวันครับว่าเอ้ยเพจเรามันขาดเหลือตรงไหน ควรจะมีโพสต์แบบไหนเพิ่มเข้าไป ควรจะมีสาระความรู้อะไรใส่เข้าไป อาจจะมีเป็นรูปแบบวิดีโอ อาจจะมีเป็นรูปแบบของภาพนิ่ง อาจจะมีการให้ความรู้ในเพจ หรือถ้าคุณขายเสื้อผ้าก็อาจจะมีการอัดคลิปวิดีโอสั้นๆที่ตัวเองใส่ชุดเสื้อผ้าสวยๆ แล้วคุณก็โพสต์ลงเพจแบบนี้ครับทำยังไงก็ได้ครับให้เพจคุณเนี่ยมันไม่ดูน่าเบื่อ แล้วก็มีสาระมีความรู้ในการติดตาม คุณอย่าลืมนะครับว่าการที่คนคนหนึ่งจะมานั่งดูคุณเพจของคุณ หรือดูคลิปของคุณนั้นเนี่ยคุณต้องตอบโจทย์ให้ได้ครับว่าลูกค้าจะได้อะไรจากการดูเพจของคุณหรือโพสต์ในเพจของคุณในวันนั้นๆ ถ้าเกิดคุณตอบคำถามนี้ไม่ได้ครับ ไม่มีใครหรอกครับที่จะเสียเวลามานั่งดูเพจของคุณ เพราะฉะนั้นนะครับหลักการนี้นะครับเป็นหลักการที่โค้ชนะครับยึดถือมาตลอดครับว่าคนที่ติดตามเพจของโค้ชจะต้องได้สาระความรู้กลับไปเสมอ ไม่ว่าจะเป็นสาระความรู้ในการขายเสื้อผ้าออนไลน์ สาระความรู้เรื่องเทคนิคการขาย หรือได้แรงบันดาลใจในการทำธุรกิจออนไลน์ครับ เพราะในยุคยุคนี้ครับโค้ชรู้ครับว่าแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจเป็นสิ่งสำคัญมากเลยครับที่จะทำให้พวกเราเนี่ยสามารถขับเคลื่อนหรือไปต่อได้ เพราะการขายของออนไลน์ยากขึ้นทุกวันครับ แน่นอนครับทุกคนย่อมเจอกับภาวะที่ท้อหดหู่หมดกำลังใจขายไม่ได้ไลฟ์ไม่มีคนดูโพสต์ไปไม่มีคนเห็นแบบนี้ครับวิธีคิดของโค้ชในการทำเพจนำเสนอคือทำยังไงก็ได้ครับให้คนเนี่ยได้ความรู้ในการที่เข้ามาส่องเพจของโค้ชหรือได้ความรู้ในการที่จะมาดูคลิปของโค้ชแบบนี้เป็นต้นนะครับผมเช่นกันครับการขายเสื้อผ้าออนไลน์เหมือนกันครับคุณก็ต้องคิดครับว่าการที่คุณทำเพจขายเสื้อผ้านั้นเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้คนเข้ามาดูแล้วเนี่ยเขาได้อะไรจากเพจเรา วันนี้เขาจะได้ชุดสวยๆจากการเข้ามาดูเพจของคุณเขาจะได้ชุดที่คุ้มราคาจากการดูเพจของคุณเขาจะได้มาเสพความบันเทิงจากการดูไลฟ์ของคุณหรือเขาจะได้มาดูเพื่อแก้เหงาหรือมาดูคุณไลฟ์เพื่อที่จะได้ดูของอะไรใหม่ๆแบบนี้เป็นต้นครับคุณต้องตอบโจทย์ตรงนี้ให้ได้ถ้าคุณตอบโจทย์ในการทำเพจตรงนี้ได้นะครับคุณจะทำเพจได้แบบติดเร็วเลยแต่หลายคนครับทำเพจขายเสื้อผ้าออนไลน์เนี่ยทำไปอย่างนั้นอย่างนั้นนะครับโพสต์บ้างไม่โพสต์บ้างไม่ค่อยดูแลไม่ค่อยใส่ใจอะไรรู้แต่ว่ามีรูปใหม่ก็มาโพสต์มาโพสต์อย่างเงี้ยเพจมันก็ดูไม่มีอะไรดูไม่มีสาระอะไรเขาก็ไปหันติดตามเพจที่มีคอนเทนต์ที่ดีกว่าคำว่าคอนเทนต์ที่ดีกว่าคือมีประโยชน์หรือมีเนื้อหาที่เขาดูแล้วจะได้กับตัวเขามากกว่านั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับหลักการสำคัญในการทำเพจขายเสื้อผ้าคือทำยังไงก็ได้ให้ คนดูรู้ว่าเขามาส่องเพจคุณเขาจะได้อะไรจากคุณ อย่าลืมนะครับ คุณต้องคิดที่จะเป็นผู้ให้เขาก่อนครับ คุณถึงจะได้รับ คุณถึงจะขายดี ถ้าเกิดคุณไม่ให้เขาแล้ว แล้วคุณหวังจะขายดีขายดีขายขายอย่างเดียว ไม่มีใครติดตามเพจคุณแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่อยากเสียเงินกับการยิง ad เยอะๆ คุณต้องรู้จักให้เขาก่อนครับ แล้วคุณจะได้รับโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องยิง ad หรือยิง ad ในราคาที่น้อยมาก ฝากข้อคิดดีๆแบบนี้เอาไว้นะครับผม ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ กดติดตามเอาไว้นะครับเพจโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์ แล้วทาง YouTube ก็มีนะครับ ชื่อช่องโค้ชบีพลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์ ทาง ไอ จี ไลน์ แอด แล้วก็ TikTok มีแล้วด้วยเช่นกันนะครับผม กดติดตามเอาไว้นะครับ ทุกๆวันพฤหัสและวันอาทิตย์ครับ เวลา สิบโมงเช้าครับ จะมีคลิปสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ ส่งตรงถึงมือถือคุณทุกวันสำหรับวันนี้โค้ชขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์